สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดกล่องไปรษณีย์อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกล่องก็จะแบบใหญ่มากนะคะ มาจากร้าน Beauty Girl Club นะคะ ซึ่งร้านนี้เขาก็จะมีพวกเครื่องสำอางแบบเหมือนทั้งนำเข้ามากมาย pre-order อะไรอย่างนี้ได้นะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ ที่ Beauty Girl Club นะคะ วันนี้เขาก็ส่งของมาให้จำนวนหนึ่ง ซึ่งเขาอย่างที่บอกว่ามันแบบว่านำเข้าหลายสิ่งอย่างนะ ก็มาลุ้นกันนะ ลุ้นทุกทีเวลาได้กล่องที่นี่นะคะ เปิดมาแทนแทนมีแบบโบชัวบิ๊กซี <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเดินก่อนว่ามีอะไรอีก โบชัวบิ๊กซีนะคะออกก่อนนะคะ โอ้โห ของเยอะแยะมากมายไก่กองมากนะ โอ้โห ขอเวลาแกะประมาณสามปีครึ่งนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา โอเคกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปแกะ bubble ออกนะคะ ได้ของมาแบบหลายอย่างหลากหลายมาก แล้วก็ตกอกตกใจมากนะคะ <laughs> ตกใจ ตกใจก็คืออันนี้มันคือโอกุม่า น้ำแร่โอกุม่านะคะ ซึ่งปกติไซส์มันจะแบบ ประมาณ อ่ะ นี่นะคะ เป็นไซส์แบบปกติของเขานะคะ แล้วก็มีไซส์พกพา อันเท่านี้นะ แล้วนี่คือแบบ หัวหน้าครอบครัวมากๆ มันใหญ่มากนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น refill นะคะ คือสามารถที่จะเอาอันนี้นะคะ มาใส่อันนี้แบบนี้นะ เอาหัวอันนี้มาใส่ในนี้เลย แล้วก็ฉีดอันนี้เลยได้ไหม ใหญ่มากขนาดนี้ฉีดเลย ไม่ใช่แล้ว ก็เลิศมากนะ เพราะว่ามีตัวขวดเปล่าอยู่หลายขวดเลยทีเดียว เออ นี่ก็ขวดเปล่าเหมือนกันนะ ก็เลย เดี๋ยวเอานางมา refill นะคะ ขอบคุณมากเลยที่ส่งมานะคะ มันหมดไวเนอะ มันก็ควรจะมี refill นะ อย่างว่านะ อ่ะ แล้วก็มาดู ตัวต่อไปนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นโอคุมาโอคุมะเหมือนกันนะ เพราะว่ากล่องมันเป็นแบบนี้นะ โอคุมะนะคะ แล้วแต่จะเรียกนะ โอคุมะโอคุมะโอคุมะอาม่า อุ๊ย อะไรอะ Composition Essence นะคะ มันอยู่ ปากปากทางนี่เลยอะ อ๋อ แล้วข้างล่างก็เป็นโอคุมะเหมือนกัน อุ้ย โอคุมะสีแดง มันมาพร้อมสเปรย์ เอ้ย ไม่ใช่ มันมาพร้อม essence ด้วยนะคะ โอ้ย สีแดง เฮ้ย แบบ วันนี้ Amazing จริงนะ นี่ไซส์นี้ นี่ยังมีไซส์นี้ นางก็ยังมีไซส์นี้ นี่ แล้วนางก็ยังมีไซส์นี้อีก เอาเข้าไปวันนี้ได้ครบครอบครัวนี่เป็นแบบฝรั่งไงเพิ่งมาใหม่ เป็นลูกพี่ลูกน้องสีแดง ตลกไปไหนเนี่ย ตัวนี้นะคะโอกุม่าขวดสีแดงนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ใหม่สำหรับวามากนะ เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ชมกันแยกไปทิ้งแล้วกันนะ เพราะว่าขวดมันดูหน้าตาน่าใช้ดูเหมือนจะแบบ เป็นมีความพิเศษมากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นสีแดงอีกนะคะ อ๋อ Whitening Toning Young Spray นะคะ ตัวนี้คล้ายน้ำตบ ซึ่งอยากจะเอ่ย ซื้อมาแล้ว นี่เป็นยังไงล่ะ อันนี้คือซื้อมาได้สักพักแล้วนะคะ อันนี้ก็เขาส่งให้ใหม่ คือแบบหน้าตามันน่าใช้อ่ะ เราดูใน อันนี้ดูในร้านพี่ปีนะคะ ร้านอะไรอะ ปีพาซ่านะคะ สินค้าร้านในเครือพี่ปีสักอย่างนะคะ ขออภัยพูดไม่ถูก ก็มันดูน่าใช้แล้วมันก็ดูแบบ เออ เราชอบน้ำโลชั่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยซื้อมาลอง แอบซื้อมาลอง อันนี้ก็ส่งมาให้อีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณมาก จริงๆ ตัวนี้ใช้มาสักพักแล้วมันอารมณ์เหมือน เหมือนน้ำตบเหมือนโลชั่นที่ควรที่จะทาก่อน ทาก่อนลงครีมบำรุงอื่นๆนะคะ มันจะช่วยบำรุงผิวเราอะไรประมาณนั้นนะ ก็ต้องลองใช้ระยะหนึ่ง อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ราชนิกูลสูงส่งมากนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นอะไรนะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยละยู มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยละยู oil hair oil ตายและดีใจจังเลย มีให้อ่านเท่านี้นะคะ hair oil นะคะ อ่านเอาเท่านี้โอเค เท่านี้ก็พอแล้วสำหรับเรานะ ยี่ห้อเลอ ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้นะจ๊ะ ก็ดูสิ มันมีแบบเพชรพลอยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เธอนางใส่สร้อยว่ะ ขวด oil ใส่ผมนางใส่สร้อยมาด้วยนะ ก็เปิดยังไง เปิดยังไง ดมกลิ่น อันนี้คือพังข้าวของเห็นไหมใจเย็นๆ อ่ะโอเค ได้แล้วได้แล้ว เป็น oil ใส่ผมนะคะ เป็นน้ำ oil สีใสๆ อุ๊ย กลิ่นดี อย่ากันนั้นเลย ใส่เลย นี่ อุ๊ย กลิ่นดีอ่ะ เอาใหม่ เอาอีก เออ โอ้ย ดูผมเงา นี่ไงล่ะ ดี อุ้ยกลิ่นดีจังเลยอะกลิ่นเหมือนแบบฉันใส่น้ำหอมหรูๆแพงๆนะ ขวดนั้นก็ดูราชนิกูลได้อีกนะ อุ้ยผมหอมใช้นิดเดียวเองวันไหนไม่สระผมก็ใช้ออยอันนี้เนาะ เออเลิศปะล่ะ <laughs> ผมก็ดูแบบเฮ้ย ออกมาจากซาลอนตะกี้เลยอ่ะเอ้ยหอมจังเลยไม่รู้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะแต่ออยก็น่าจะเพิ่มความชุ่มชื้นอีผมแห้งๆตรงปลายอย่างเงี้ยก็ควรจะใส่ออยหมักอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ใช้เป็นประจำทุกวันผมก็จะเงา อะไรอย่างงี้ขึ้นนะคะหอมมากนะคะครั้งเอ่อ ความประทับใจแรกคือขวดสวยมากนะนางใส่สร้อยนะความประทับใจที่สองนะก็คือกลิ่นหอมมากนะคะ ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะดูสิผมเงาแบบไม่มีสาเหตุเลยแก เออ ข้ามข้ามข้าม ตัวต่อไปนะจ๊ะยังไม่หมดยังไม่หมดเลยอีกหลายตัว นี่สนุกสนาน ตัวนี้นะคะเป็นลิป น่าจะเป็นลิป matte นะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากคำว่าโน้ตนะคะน่าจะเป็นยี่ห้อโน้ตนะคะเป็นลิป ลิปลิป matte ลิป ไม่ใช่ลิปกลอส โอเคลิป matte นะคะมันเป็นลิป matte เดี๋ยวจะ swatch ให้ดู หูยสี ทาแล้วชนะทุกคนนี่และอีกสีหนึ่งก็คือสีโน้ตนะคะ โอ้ย นูชมพูสู้ได้ทุกนาง นี่เป็นยังไงเอ้ยสวยทั้งสองสีเลยนะคะ เป็นลิป matte นะคะเดี๋ยวลองเลยเป็นลิปที่เอามาเข้ากรุ ใช่เอามาเข้าแคมเปญร้อยวันร้อยลิปสติก ของวาได้อีกนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะใครมีลิปสติกส่งมาให้วาอีกก็ได้นะคะแต่ว่ากำลังเอามาลองใช้ในร้อยวันร้อยลิปสติกของวาซึ่งตอนนี้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรโพสแล้ว <laughs> อ่านี่นะคะต่อไปนะคะเป็นสองสิ่งสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ โอ้โหนำเข้ากันที่สุดไม่สามารถอ่านภาษาอะไรของเขาออกเลยแต่น่าจะเป็นลิป ทาได้ทั้งแก้มและปากเน่ความสามารถสูงดูรูปแล้วเข้าใจนะคะอันนี้ก็เป็นแบบทาปากได้ด้วยทาแก้มได้ด้วยเหมือน เหมือนปากเหมือนแบบกินเชอรี่อ่าประมาณนั้นนะคะน่าจะเป็นสีเชอรี่นะคะ เล่าอะไรมากมายแกะสียู แกะสียูแกะสียู แกะออกมาแกะ นี่นะคะก็แกะออกมาอุ้ยอันนี้พกแล้วจะดูหรูหราในกระเป๋ามากเลยแบบเฮ้ยโทษอะไรอ่ะน่ารักจังเลยโหยสี หอมเชอรี่จริงๆด้วยอ่ะเชอรี่ที่แบบอยู่ในถ้วยไอติมสเวนเซ่นเลย สีน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมากนะคะเป็นเหมือนลิปบาล์มที่แบบมีสีเล็กน้อยเฮ้ยสีสวยนะว่าไปนะ นี่ เห็นไหมสีตบแก้มได้เลย เป็นไงล่ะข้างหนึ่งชมพูข้างหนึ่งส้มเอาให้เท่ากัน เอาให้เท่ากัน เอ้ยนางดีอะเนื้อแบบ เกลี่ยง่าย เฮ้ยแกเหมือนชมพูสุขภาพดีแก้มสีนี้ตั้งแต่เกิดมาเลยนี่ ตื่นมาก็หน้าเป็นแบบนี้เลยว่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วตอนนี้นะคะยี่ห้อ เอิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยว Cherry Bon Bon Lip and Cheek นะคะนี่ เป็นแบบนี้น่ารักนะ แพ็กเกจเขาก็น่ารักพกพาได้ทั้งแก้มและปากเฮ้ยพกพกพกอันนี้พกเลย เหมือนแบบถ้าสมมติว่าไม่อยากแต่งหน้าอะไรมากมายพกอันนี้ปัดแก้มปัดปัดเขียนคิ้วอย่างเดียวนะจบอันนี้นะคะอีกอันนึงภาษาญี่ปุ่นอะไรยังไงอ่านไม่ออกแล้ว Handy Baby นะคะเป็น Honey Butter Lip Essence นะ อย่างนี้นะจ๊ะเราก็เป็นหน้าตาเหมือนลิป หลอดๆอ่ะ มันเป็น lip essence ใช่ไหม lip essence ก็น่าจะคล้ายๆกับ เอ่อ ลิปมันนั่นเองนะคะไม่มีสีนะคะใสๆอู้แต่เนื้อลิปแบบว่าชุ่มชื้นชุ่มชื่นทาแล้วแบบ เหมือนมันเกาะอยู่ที่ปากดีอะ ลองสิ รออะไร นี่จากปากแมทๆกลายเป็นเงาเลย ก็เป็นลิปเหมือนแบบ ลิปลิปบาล์มนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะสำหรับ คนที่ อยากได้ความชุ่มชื้นให้ปากประมาณนั้นนะคะโอเคทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ทางร้าน Beauty Girl Club ส่งมาให้นะคะต้องกราบขอบพระคุณมากนะคะส่งของมาให้บ่อยมากนะคะยังไงวันนี้ก็เอ่อแกะกล่องเห่อเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายเอออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจะได้มาเมาท์มอยกันเฮ้ยฝั่งไหนวะ